สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเรากลุ่ม Zero Drop Out เราเรียนไปด้วยกัน พวกเราเป็นแกนนำของโรงเรียนดอนมดแดงวิทยาคม จะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อเรื่อง ดมวสร้างสื่อคุณธรรม ลดพฤติกรรมการพนันออนไลน์รับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ดีป่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้แหละค่ะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อการเรียน การควบคุมและการแสดงออกทางอารมณ์ พวกเรานักเรียนแกนนำโครงงานคุณธรรมเล็งเห็นปัญหานี้ จึงตั้งใจจะทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง ดมว สร้างสื่อคุณธรรม ลดพฤติกรรมการพนันออนไลน์นี้ขึ้นค่ะ
จุดประสงค์โครงงาน หนึ่ง เพื่อลดพฤติกรรมนักเรียนติดเกมการพนันออนไลน์ สอง เพื่อให้นักเรียนกลุ่มแกนนำได้มีความรู้ในการสร้างกิจกรรมเกมคุณธรรม สาม เพื่อพัฒนาจิตใจและทักษะในการทำงานของกลุ่มแกนนำ
การศึกษาวิเคราะห์ประชากรเป้าหมายได้แก่ ปัญหาคือนักเรียนติดเล่นโทรศัพท์ ติดเล่นการพนันออนไลน์ทำให้ส่งผลกระทบต่อผลการเรียนที่แย่ลง นักเรียนติดเล่นเกมพนันออนไลน์เพราะรู้สึกสนุกและมีความท้าทาย การพนันออนไลน์ง่ายต่อการเข้าถึง และรูปแบบเกมเร้าใจ ท้าทาย
เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนที่ติดการพนันจำนวน สามสิบ คน และนักเรียนแกนนำจำนวน ยี่สิบ คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนดอนแดงวิทยาคม ไม่เล่นการพนันออนไลน์ และมีความสุขในการเรียนมากขึ้น
ตัวชี้วัดความสำเร็จคือ แบบสำรวจ แบบสอบถาม และการสังเกตค่ะ
กิจกรรมเด่น คือ กิจกรรมชาวดอนวิทย์จิตตื่นธรรม ได้ดำเนินสร้างสื่อกิจกรรมบอร์ดเกม ชาวดอนวิทย์จิตตื่นธรรม ลักษณะบอร์ดเกมมีความหลากหลาย ท้าทาย สนุกสนาน นักเรียนรู้สึกถึงการแข่งขัน ตื่นเต้น ท้าทาย และเนื้อหาของบอร์ดเกมเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ทำให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เล่นบอร์ดเกมพร้อมได้รับความรู้ ทั้งนี้ นักเรียนแกนนำยังประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนโรงเรียนดอนมดแดงวิทยาคม ได้หันมาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จากการเล่นบอร์ดเกมแทนการเล่นโทรศัพท์ค่ะ
โครงงานดมว สร้างสื่อคุณธรรม ลดพฤติกรรมการพนันออนไลน์ ได้ยึดหลักธรรมไตรสิกขา นักเรียนดอนมะแดงวิทยาคม ได้รับความรู้และการฝึกปฏิบัติพฤติกรรมตนเอง กิจกรรมโครงงานคุณธรรม โดยยึดหลักธรรมไตรสิกขา ได้แก่ หนึ่ง ศีล หรือกระบวนการระเบียบปฏิบัติ เพื่อให้เกิดวาจาชอบ การกระทำชอบ และการประกอบอาชีพชอบ สอง สมาธิ หรือกระบวนการฝึกอบรมจิตสำนึก เพื่อให้เกิดความเพียรชอบ การระลึกชอบ และการมีจิตสำนึกที่ชอบ สาม ปัญญา หรือกระบวนการทางความรู้ เป็นวิธีการอบรมศึกษา เพื่อให้เกิดวิชาความรู้และปัญญา ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความเชื่อและค่านิยมที่ถูกต้อง
พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้แก่มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม หนึ่ง รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี สอง ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีงาม เพื่อนแบบนี้ดีนะบันไหม สาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิดสิ่งที่ชั่ว สี่ ช่วยสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง
ผลที่ได้จากการทำโครงงาน หนึ่ง กลุ่มเป้าหมายที่เล่นการพนันออนไลน์จำนวน สามสิบ คน ไม่ขาดเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย สอง นักเรียนได้รู้ในการสร้างกิจกรรม และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ คิดเป็นร้อยละร้อย สาม นักเรียนแกนนำได้พัฒนาจิตใจและฝึกทักษะในการทำงานในกลุ่ม คิดเป็นร้อยละแปดสิบ
สำหรับการนำเสนอโครงงานคุณธรรมในหัวข้อเรื่อง ดมว. สร้างสื่อคุณธรรม ลดพฤติกรรมการพนันออนไลน์ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ